สวัสดีค่ะ กลับมาพบดวงเฉพาะกิจเย้ ครึ่งเดือนแล้ว ครึ่งเดือนพฤศจิกาแล้ว อีก1เดือนครึ่งก็ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะว่าเปิดดวงเฉพาะกิจของผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ว่า 16 พฤศจิกายนนี้ดวงคุณจะมีเงินหล่นทับ หรือมีสิ่งดีๆ หรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดบันทึกคลิปกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่าปุ่มตรงนี้ค่ะ สามารถกดได้หมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีหลายๆแพลตฟอร์มในการลงนะคะ สะดวกแพลตฟอร์มไหนหรือว่าเห็นคลิปนี้ไปปรากฏที่ ช่องทางไหนก็อย่าลืมติดตามกลับกันมาด้วยนะคะรบกวนกันด้วยนะจ๊ะ และไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์เนาะเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่หนึ่งใบนะคะ เป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ วันจันทร์มาแล้ว เป็นตัวเล่าเรื่องนะ ว่าดวงชะตาท่านจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ แล้วบอกได้เลยนะคะว่าเปียงปังปังปริเย่กันแน่นอนนะคะ อันนี้สุค่ะ เสาร์ อาทิตย์ฝากติดตามคเณชาพันล้านกันด้วยนะคะ ชื่อนี้มีกับสายการดูดวงแน่นอน1,000,000%กระโดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจ 16 กรกฎาคมนี้ได้แก่โป๊ะว้าวผู้ที่เกิดวันจันทร์จ๋าผู้ที่เกิดวันจันทร์จ๋าคะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ3คะแนนจ้า เนื่องจากคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารับทุกชาวบ้านเยอะมากๆ บางครั้งก็หลับหูหลับตาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างนะคะ เพราะการที่คุณห่วงคนอื่นมากมายก่ายกองทำให้ดวงคนอื่นมาฉุดลังคุณ และทำให้ดวงชะตาคุณไม่ค่อยเปิดรับทรัพย์สักเท่าไหร่นะคะ แล้วเอะอะเอะอะก็ห่วงกับคนอื่น ไม่ค่อยห่วงตัวเองนะจ๊ะอย่างที่บอกนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าปิดหูปิดตา เน้นย้ำนะคะ คนเกิดวันจันทร์จ๋าพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ ปิดหูปิดตาเผื่อโชคลาภจะบังเกิดกับตัวท่านเองนะจ๊ะฟันตรงๆจ้า วันอังคารอังคารอังคารโป๊ะว้าวผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะจ๊ะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณไปคุณไป3คะแนนจ้า เพราะว่าคนเกิดวันอังคารคล้ายๆวันจันทร์นะคะไพ่ดาบเกิดขึ้นคืออะไรไหมคะเลขกระตูด อะไรที่คิดว่าเฮ้ย เก่าๆจะมาไหมหรือเราเคยเอฟแล้วจะมาหรือเปล่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าเจ้านู่นเจ้านี่เจ้านั้นให้เลขนี้แต่ในใจเราฝันอีกเลขนึงกรุณาเชื่อตัวเองนะจ๊ะเพราะว่าไม่เชื่อตัวเองปุ๊บพอออกมาปุ๊บน้ำตาไหลเลยนะคะเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกนะคะใครที่เกิดวันอังคารนะคะถ้าอยากได้โชคได้ลาภนะคะพิมพ์มานะคะว่ามั่นใจในตัวเองเน้นย้ำนะคะใครเกิดวันอังคารพิมพ์คำว่ามั่นใจในตัวเองและสาธุนะคะดวงชะตาท่านถึงจะได้เปิดแบบฟันตรงๆจ้า วันพุธวันพุธวันพุธเปาะว้าวคนที่เกิดวันพุธนะจ๊ะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป5คะแนนจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะคุณได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะเป็นช่วงชีพจรไม่อยู่กับที่เคล็ดลับความรวยง่ายๆวันที่1ก็มีโอกาสขอโทษวันที่16มีโอกาสก็เดินทางท่องเที่ยวไปซื้อของไปห้างสรรพสินค้าหรือทำตัวยุ่งยุ่งยุ่งเข้าไว้นะคะและติ้งตองทะเบียนรถให้โชคให้ลาภนะคะคิดอะไรไม่ออกซื้อทะเบียนรถของท่านนะคะซื้อไปซื้อมาซื้อหน้าซื้อหลังกลับไปกลับมาบอกได้เลยนะคะว่ามีโชคแน่นอน5คะแนนเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่นะคะ ใครที่เกิดวันพุธพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าเดินทางรวยค่ะเดินทางรวยเดินทางและรวยอะไรประมาณนี้นะคะบอกได้เลยว่ามาแน่นอนสวยงามตามท้องเรื่องฟันตรงๆจ้า ต่อนะคะไม่เป็นการเสียเวลาวันพฤหัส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 โป๊ะโอ้โหวันพฤหัสบดีนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ3คะแนนจ้า เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้เหนื่อยแล้วก็เครียดนะคะมันจะมีเรื่องทำให้คุณปวดหัวมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีอารมณ์จะซื้อเลยจ้า และก็ที่สำคัญนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่อยาก F ไม่ต้อง F นะจ๊ะอย่าไปฝืนดวงชะตานะคะเพราะว่าถามว่ามีโชคมีลาภไหมอาจารย์มองว่าน้อยนิดน้อยนิดน้อยนิดนะคะและที่สำคัญช่วงนี้ใช้หัวสมองเยอะเกินไปนะคะอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยวางและมีโอกาสกรวดน้ำบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะใครที่อยากจะได้โชคได้ลาภหรือเปิดดวงนะคะพฤหัสบดีพิมพ์คำว่ากรวดน้ำค่ะคำนี้ต้องเข้าแล้วนะคะอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโลกรวดน้ำเยอะๆและดวงชะตาท่านจะเปิดนะคะแบบ ฟันตรงๆจ้าตอนนี้นะคะเราก็ดูดวงของคนเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะบันทึกคลิปแชร์ให้เพื่อนๆมาดูเพราะว่าที่นี่ไม่มีการรับขานไม่มีการสะเดาะเคราะห์ให้และไม่มีการไลฟ์สดจำหน่ายวัตถุมงคลเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นในคลิปหรือว่าในไลฟ์สดนะคะบอกได้เลยว่าไม่มีที่นี่มีกับการให้และก็ให้และก็ให้คเณชาพลานเท่ากับการให้จ้า ต่อนะคะวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์โป๊ะว้าวผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ขาคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปุ๊บ6คะแนนจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์จ๋าถามว่ามีโชคไหมอาจารย์บอกเลยนะคะว่ามีโชคถึง 65% เลยนะคะและเลขอยู่รอบตัวท่านเองเช่น1ใบเสร็จนะคะ2นะคะรวมเงิน3เลขทะเบียนรถหรือว่าเลขที่เราเห็นบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตามห้างตามร้านหรือตามอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำไมขับรถแล้วมันสะกิดใจเลขตัวนี้ให้คุณเห็นปุ๊บแล้วชอบซื้อเลย F เลยอย่าไปบอกเก็บไว้ก่อนทดไว้ในใจแล้วถึงเวลาค่อยซื้อคุณก็จะมีเลขตีกันบุบปับปุบปับปุบปับชอบซื้อจบฟันตรงๆได้ฟันตรงๆประมาณนี้เลยจ้า ใครที่เกิดวันศุกร์จ๋าอยากมีโชคมีลาภนะคะ ให้คุณพิมพ์ว่าเห็นและชอบ เน้นย้ำนะคะ เห็นและชอบค่ะ มันต้องติดต้องตาต้องใจนะคะ เห็นและชอบเอาไปเลยฟันตรงๆจ้า วันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ป๊อโอ้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์จ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปจ้าบจามคะแนนจ้า วันเสาร์จ๋าหยุด F ดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่5เหรียญช่วงนี้นะคะ รอบตัว Jingle Bell นะคะ รอบตัว Jingle Bell มีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะมาก ยิ่งช่วงนี้นะคะ 11 เดือน 11โอ้โหโปรโมชั่นเนี่ยสะบัดเลยนะคะ เงินสะบัดยังไม่กลางเดือนแต่ระวังเหมือนสิ้นใจนะคะ พี่จ๋าอะไรที่ประหยัดได้ประหยัดนะคะ อะไรที่เบาได้เบาเด้อเพราะเงินทองไม่ค่อยไหลมาเทมาสักเท่าไหร่ และกระซิบเบาๆว่าคนที่เกิดวันเสาร์จ๋ามีโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องชำระหนี้ส่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินทองพี่ไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่นะคะ อะไรที่ไม่สมควรเสียก็ไม่ต้องเสียนะคะ และพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะว่าขอให้ดวงเปิดเถอะนะ เน้นย้ำนะคะ ขอให้ดวงเปิดเถอะนะนะคะ ขอให้ดวงเปิดเถอะนะนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอให้ดวงเปิดนะคะ ขอให้ดวงเปิดนะ เพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่5เหรียญต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเหนื่อยในการระบบการใช้เงินนะคะ เบาได้เบาเด้อฝันตรงๆจ้า สุดท้ายท้ายสุดผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์จะดีกับเขาไหมนะ ปุ๊บ ว้าว ฉันได้แต่กรี๊ดนะคะ โอ้โห คำนี้ใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ รีบพิมพ์มานะคะว่าฉันได้แต่กรี๊ดนะคะ เพราะว่าผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ9คะแนนเลยจ้า เพราะว่าไพ่1เหรียญคือไพ่ของการจับโชคจับลาภมีเงินมีทองถูกหวยรวยเบอร์หรือได้รับเงินปันผลหรือว่าได้รับ incentive ต่างๆนานานะคะ บอกได้เลยว่ายิ้มหวานเจี๊ยบแน่นอนนะคะ1เหรียญโชคลาภบังเกิดแน่นอนแบบฝันตรงๆจ้า แล้วที่สำคัญถ้าดูบริบทแบบนี้นะคะ King of the Week ให้วันอาทิตย์ไปเลยค่ะ 16 เอาไปเลยจ้าที่รักจ๋า อย่าลืมใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์นะคะ ฉันได้แต่กรี๊ดฉันได้แต่กรี๊ดนะจ๊ะที่รักจ๋า เพราะดวงคุณเปิดแน่นอนฝันตรงๆ ก่อนที่จะไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดบันทึกคลิปเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ ถนัดช่องทางไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสามเหลี่ยมแดง หรือว่าบ้านฟ้าบ้านดำนะคะ หรือว่าบ้านเขียวก็อาจจะมีการคอนแทคกันนิดนึงนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะ วันนี้พี่หมอซันไปกันก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย